หนึ่งพฤติกรรมนะคะที่คนลดน้ำหนักจะต้องเลิกทำอย่างเด็ดขาดก็คือเวลาที่เราเดินทางหรือเราขับรถเนี่ยให้เราน่ะเลิกกินจุบจิบเลิกกินน้ำแข็งโซดาชามะนาวชาดำเย็น หรือเครื่องดื่มที่มันมีรสชาติหวานนะคะ ปัญหามันก็คือสมมุติเวลาที่เราเดินทางเนาะเรากินอาหารมื้อหลักมาแล้วเนาะส่วนใหญ่จะไม่มีคนกินอาหารมื้อเช้าเที่ยงเย็นบนรถใช่ไหมคะมันมักจะเป็นมื้อรองๆเนาะทีนี้พอเวลาที่เรากินอาหารบนรถหรือกินขนมขบเคี้ยวบนรถเนี่ยค่ะอารมณ์มันเหมือนกับว่าเวลาที่เรากินอาหารมื้อนึงเนี่ยร่างกายเราต้องใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนะคะถึงจะเก็บกวาดพลังงานต่างๆเนี่ยเอาไปเก็บให้หมดแล้วถึงจะใช้พลังงานสำรองที่มันเป็นพุงที่มันเป็นส่วนเกินเนาะทีนี้ถ้าเราอยู่ในช่วงที่ลดน้ำหนักนะคะแล้วเวลาเราเดินทางเราก็ยังกินจุบจิบนะคะเราก็ยังกินขนมขบเคี้ยวกินน้ำอัดลมหรือดื่มกาแฟกาแฟหวานน้อยอะไรต่างๆเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่จะเอาพลังงานเดิมออกมาใช้เนี่ยไม่เกิดขึ้นนะคะสับสวิตช์ปิดโหมดไปได้เลยแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเกิดการเก็บสะสมพลังงานนะคะซึ่งถ้าเกิดอันนี้คือไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่ลดน้ำหนักนะคะคนที่มีสุขภาพดีทั่วไปถ้าใช้พฤติกรรมนี้บ่อยๆก็จะกลายเป็นคนอ้วนแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำหนักเกินแล้วปัญหาก็คือจะดื้ออินซูลินตามมาเนาะดังนั้นนะคะพฤติกรรมหนึ่งที่คุณครูวีอยากแบ่งปันให้คุณเอาไปปรับใช้ได้เลยถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินทางหรืองานของคุณเนี่ยมีการเดินทางก็คือไม่กินจุบจิบระหว่างมื้อนะคะไม่กินเครื่องดื่มที่มันให้รสหวานหรือมีรสชาติหวานน้อยหวานอะไรก็ไม่กินนะคะสิ่งที่คุณถ้าเกิดคุณขับรถแล้วคุณง่วงสิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้คุณหาน้ำเปล่าหรือกาแฟดำหรือชาเขียวที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่ใดๆเลยนะคะกินเพราะว่าในระหว่างมื้อเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยได้พักให้ฮอร์โมนสำคัญก็คืออินซูลินของเราเนี่ยเขาได้พักแล้วก็จะเกิดการเขาเรียกว่า เก็บ เอาของที่กินเอาไปใช้หมดไม่เกิดการสะสมนะคะการสะสมมากๆมันทำให้เซลล์ร่างกายเสื่อมเนาะแล้วก็นำไปสู่ความอ้วนนั่นเองดังนั้นโดยสรุปนะคะถ้าใครเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะคะให้งดการกินจุบจิบงดการกินเครื่องดื่มระหว่างมื้อนะคะถ้าหิวทนไม่ได้ยังไงกาแฟดำชาดำนะคะไม่ใส่น้ำตาลอะไรหรือกินน้ำเปล่าแต่ถ้าง่วงมากๆในช่วงเดินทางนะคะก็จอดรถที่ปั๊มน้ำมันนะคะลุกไปนะคะล้างหน้าล้างตานะคะแล้วก็กลับมาขับรถต่อแบบนั้นจะดีมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงคุณครูวีฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ